เกรงเกรงไอ้จน
ที่ไหนได้
เกรงจนจริงๆเกรงเกรงนะ
พี่บ่าวเตโซมายืมเงินบ่
ล่าสุด มายืมเงินมีการบอกว่าจะให้ผมพูดบ่อยนะเจ๊ว่ะ
ใช่ เออ
สรุปพี่บ่าวจะยืมเงินกี่บาท
ห้าร้อย
โคเรียอยู่สองหนุ่ม
พอไหม
สองหนุ่มมา
คุณพอแล้ว
ลุงควัดเอาเดี๋ยวถือให้
เขาคนนี้นะเขาไม่มีเงินเจ้าไม่ต้องยืม
คุณพอแล้ว เออไม่ไม่ผมคุยคุณแล้วคุณมีเงิน
โอ้พี่บ่าวมา
เขาก็เหมือนเจ้านั่นแหละ
ยืมเงินออกซื้อเลยเหรอ
แล้วไปเพย์ลูกชายไง
เหรอ
เออดูทำไมล่ะ
ยืมเงินออกสื่อยังกระทวงเงินออกสื่อ
อ่าให้ให้เขาหน่อยไปอ่ามันมีไหม
เออ เออดีนั่นแหละเออดีแล้วล่ะ
มี
พอ
ยืมยืมยืม
เงินค่อยเยอะแยะเงินค่อยน่ะ
อ่ะโอ้ไม่เยอะขนาดนั้นหรอก
ไม่ผมผมเห็นอยู่เจผมมีมีถูกนั่นแหละ
เอาไปควัก มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้คน
อายทำไมล่ะยืมออกสื่อแล้ว โอ้
เจ๊ดูกันนะเจ๊มีหรือเปล่า
เฮ้ยพลอยให้คุณดูเปล่า
พี่บ่าวกล้าได้ยังไง ยืมเงินออกสื่อนี่
อ่าผม ผมพูดจริงจริงๆผมไม่พูดเล่นนะ
เหรอ
ใส่น้ำ
เออ
เจ๊พอหรือเปล่า
แล้วเจ้าจะใช้วันไหน
ก็เงินออกนั่นแหล้ว
เงินออกวันที่เท่าไหร่พูดให้มันชัดเจนเดือนอะไร
เอาใครรู้แล้วออกก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แหละ
เดือนนี้แต่ปีหน้าบะ
ว่าไงเงินออก
เออ
เงินออกคอยทวงนะ
ไม่ต้องถือว่าผมให้เลย
เหรอ
นะ
เออ
นี่
อ่ะ
เออ
หลักฐานหลักฐานเอาให้
ถ่ายดีๆหลักฐานน่ะ
เฮ้ย โอ้ยทำไมเร็วอย่างไร
ไอพอดเลยเออเออทานอยู่ห้าร้อย
ฮะ
ยูจีห้าร้อยแล้วทานเอาช่วยช่วยไทยหน่อย
เจ๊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 
เออ
พอมีจะสักใบบ่
มันบ่มีแล้วมันหมดเลยซ้ำหันก็ขออายุ
พอ ไอ้นี่นะเดี๋ยวนี่เอาผมใจายนี่นะนี่ยี่ห้าร้อยยี่จีห้าร้อย
เออ
นะครับผมเออพอ
เจ๊ก็เลือแต่ใส่ขึ้นกันล่ะ
เดือนนี้ปีหน้าบะ
ไม่รู้เลยไม่รู้อยากรู้ใครเรื่องเรื่องไม่รู้เลยผมได้พอจบ
เงินที่เอาทองไปขายแหละให้พี่มหายืมน่ะ
เออไม่ไม่อยากรู้เงินมาจากไหน
เพราะว่าวันนี้ทรายมันเยอะกว่าเมื่อวานเนาะ
รู้แต่ว่ามีเงินน่ะจบเออ
เออ
เพราะปูนมัน
โอ้ยสบายรอตายแล้ว
เลยไม่ออก
นี่ใน FC คลิปนี้ก็เริ่มงานเนาะแต่ว่าพี่บ่าวมายืมเงินเฉยเลยใน FC จริง ๆ เขาไม่ให้เพื่อนเพื่อนกันแบบเนี้ยเขาไม่ให้ยืมเงินกันนะ
ไม่เป็นไร
มันมันมันจะมันจะมีปัญหากัน
ไม่ต้อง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 ดูต้องดูด้วยว่าเรา
เป็นคนยังไง
คนยังไง
เพราะว่าพี่เอกแกเคยสั่งผมไว้ พี่เอกแกสั่งผมไว้ตั้งแต่รู้จักกันเลย
ผมยืมบ่อยๆนะคนนั้นยืมบ่อย
ห้ามไม่ยืมเงิน
พี่เอกแกสั่งว่าห้ามให้ผมยืมเงินนะ
แต่ก่อนผมยืมบ่อยนั่นน่ะ
พี่เอกก็พูดอย่างนี้เพราะแกยืมแล้วแกไม่ค่อยคืน
พี่มหาเจ้าค่อยค่อยใช้หนี้ให้เขาเด้อเจ้าน่ะเจ้ายืมเข้าร้อยหนึ่งเมื่อกี้นี่
นี่เลย เออไม่ต้องห่วงผมจำหมดเลย
โอ
เด็กเรื่องพอดีเลยพี่บอก
้มีเงินแล้วนี่
ไอ้ยา
แต่แล้วเนี่ย
เอ
เออไม่ใช่เลยเฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำก็ทนน้ำกันน่ะเยอะกันน่ะ
อ
เออนั่นน่ะเปลี่ยนเรื่อง
เยอะเกินอ่ะ
เฮ้ยน้ำเยอะเกินจริง ๆ ด้วย
เหรอ
โอ้ย
เป็นไรเป็นไร เดี๋ยวมันมันกำลังเข้ากัน
ไม่ไม่ผมผมจะเอาเอาดีเรื่องไง
เออเปลี่ยนเรื่องบอก
เออมาไอ้คนเลยนะ
มันยังไม่ทั่วยังไม่ทั่ว เดี๋ยวมันก็ได้อยู่อ่านานา
ไม่
เอออย่าเอออย่าเอาภาพขึ้นหน้าปกเลย
เริ่มแล้ว
ก็ขึ้นหมดแหละไม่เกี่ยวหรอก
เอาเลยตามสบาย
นี่เห็นไหม
พี่บ่าวก็
เดี๋ยวบอกไอ้ทีบอกว่าเปล่าโจ๊กเกล็ดจนนี่เลย
แล้วแต่ FC
ไม่เห็นใจเงินเรียนนะโอ้ยบ่าวโจ๊กเกล็ดจนโอ้ยทีเกล็ดจนนี่แหละยังมีผมใช้เต็มที่ผมไม่มีผมก็อย่างนี้แหละ
ว่าง่ายๆเจ้าน่ะ พอมีอยู่แต่
เออ
เวลามีปุ๊บเจ้าใช้เต็มที่
เออถ้ามีผม ผมแจกที่นะผมแจก
พอเต็มที่แล้วมันก็เลยหมดเต็มที่
เจ้าน่ะไม่รู้จักบริหารเงิน
มันเป็นนิสัยนิสัยนิสัยผมแบบ มันเป็นนิสัยผมนะ
เออ
ถ้ามีพูดกินเต็มที่ผมอ่ะ
อืมตอนแรกว่าจะพอดีแล้วเนาะไม่น่าเติมสักสอง
พี่บ่าวเนี่ยต้องมีเมีย ให้เมียเก็บเงินให้
เด้อ
เงินเดือน YouTube ออก ให้เมียเก็บ
เออได้อยู่
อ่ะ สมมติว่าออกหมื่นหนึ่งเก็บ เก็บสักห้าพัน
อืม
ให้ค่าขนมเจ้า เอาไว้กินขนมอย่างเดียวหนึ่งพัน
ผมแจกนะผมซื้อกระโปรงกาแฟแจกหมด
อ่ะเงินเงินเดือนออกจะไปซื้ออะไร
นาเขา
ไว้เดี๋ยวผมเติมสายให้
แจกมาผมเนี่ย
ซื้อแจก
เออกระโปรงกาแฟแจกทุกบ้านผมแจก
ซื้อกาแฟกาแฟแจกทั่วบ้านเลย
เออไม่ไม่ทั่วก็ใครบ้างที่ผมเห็นว่ามันเขาดีผมก็
แจกเลย
เออซื้อเขา
โต้เจ้าในเงินเดือนออกเจ้าไม่คิดจะเก็บเลย เจ้าแจกหมด
คิดคิดอยู่คิดจะเก็บอยู่แต่มัน
ไม่จริง ๆ เงินเดือนมันเยอะอยู่นะเดือนที่แล้วน่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะเยอะ
ไม่ถือว่าเยอะอยู่
ก็ถือเยอะอยู่แต่ว่ามันก็
แต่แต่มันก็หมด
เออ มันก็ไม่ถือไม่เยอะนะแค่นั้นนะมันก็ธรรมดานะ
เออ FC
เออ
เงินเดือน YouTube ออก พี่บ่าวก็ไม่ได้ซื้ออะไรแล้วก็ไม่ได้เก็บ
เออ แต่ว่ามันก็ไม่
ซื้อ กระจักกระแจกหมดเลย
แต่มันก็มันก็เกือบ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 ถึงเดือนอ่ะนี่เกือบถึงยี่สิบกว่าถึงเดือน
มันมันเพิ่งหมดแล้วว่าหมดนานแล้ว
ฮะเพิ่งหมด
เพิ่งหมด
หมดหมดซื้อนมเมื่อวานมาก่อน
โอ้เพิ่งหมด
เออปิดท้ายเลยนะเออเจ๊จัดไปปะ
เงินเดือน YouTube ออกเพิ่งหมดใน FC
เดี๋ยวเดือนเดือนเดือนหน้านี้ถึงเดือนแน่ชนเดือน
เออเอา ชนเดือนสัญญาแล้ว
ดำกัน ดำกัน
เจ้าต้องมีกำหนดนะ
มีมี
เจ้าต้อง อ่ะกำหนดว่าวันนี้ต้องกินแค่หนึ่งร้อย
อืม
หรือว่าวันนี้กินสองร้อย
อืม
เพราะว่าผมดูแล้วเจ้าหาเงินวันหนึ่งอ่ะ เจ้าเจ้าหาเงินได้เยอะอยู่
ล่าสุดเราครับ
อืม ได้เก่ง
ได้มากมากกว่า
มาถึงเราก็เริ่มทำการ
มากกว่าสองร้อยอยู่
เออ
ผสมปูนก่ออิฐห้องน้ำบ้าน
ได้อยู่
แต่ว่าเจ้ากินมากกว่านั้นอีก
ยายนา
เออ มัน มันระยะที่เถอะ
รอจับดูนี้ก่อน
ปล่อยปล่อยมันตามทางเอาไว้
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ทางนี้
เอ้ยเลี้ยวไหมอ่ะ
ตอน
เราเรา
อืม
นี้มันเหลวไปนิดนึงเดี๋ยว
เตรียมฝั่งโน้นรอเดี๋ยวพอดีมันมาพอดีเลย
เออเห็นไหมเห็นไหม เอาไปได้รอกันรอกันนั่งรอกัน
ของรถก็เลยทางนี้ไว้พอดี
ว่าใส่ปูนว่าปูนว่าปูน
เพราะว่าตอนแรกผมเติมพอดีแล้วแหละผมเติมสอง
เติมไหมเติมไหมเติมเติมทรายไหม
ทรายทรายไม่ได้ทรายไม่มีประโยชน์
เติมปูนไหม
แต่ปูนจะดีกว่า
เอาปูนนะ
เรียบร้อย
ปูนอยู่ท้ายรถอ่ะ
อีกสักหน่อยหนึงเลยเดี๋ยวเราขึ้นทางโน้นโอเคเลย
เหมือนเมื่อวานอ่ะ
แต่ว่าไม่ปวดแขนผมยกยกเลยนี่
เหรอเดี๋ยวผมไปยกปูนให้อะทั้งนั้น
เออโอเค
ล่าสุดก็ต้องมาเติมปูนนะทุกท่านเนาะ
นะครับผม
ไม่รู้ว่ามีใครอยากจะยกช่วยหรือเปล่า
เมื่อวานพี่
ห้องน้ำบ้านยายนา
นายก็จัดการ
เห็นแล้วบอกพรุ่งนี้
เรียบร้อย
เหรอ
ก็ไม่มีมากมายก็มันยืมเดือนยืมได้จี
วันนี้ก็น่าจะได้ปิดงานห้องน้ำเนาะ
อ่ะกัปตันมา
มันก็เอาไว้สักแป๊บก็ได้เดี๋ยวมันก็แห้ง
ห้องน้ำอะไรนะ
ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราขึ้นทางนี้เดี๋ยวมันก็ได้
เอาไว้ไว้ก่อนก็ได้ไว้ก่อน
ครับ
มากัปตัน
ไว้ก่อนก็ได้
มาเลยกัปตันมาเร็วยังไงเราก็ต้องเอาลงอยู่ดีกัปตัน
ใจเย็นใจเย็น
มากัปตันเร็ว
เร็วเนาะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เหมือนปูนฉาบเลย
มากัปตัน
เดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึง
ถ้าไปอยู่
ไหนเกียร์สองเลยบอก
มุงเสาต้นที่สองจาก
ไม่ผมอยู่ข้างล่าง
เสาสีฟ้าต้นที่สองตรงตรงกลางอะ
โอเค
นี่โดนน้ำแล้วน่ะ
จะได้ไม่ต้องไปหาว่าว่าเราต้องอาศัย
ผมว่าครั้งนี้นะ
คน
ไหนคิดดิ
พี่โจแล้วแหละแล้วได้มาคนอะไร
อืมเอาตัวนี้ต้องวางไว้
มาแล้ว
อุ้ยวางวางเลย
เอาละเจาะเลยเจาะแล้วก็เอาไปใส่สักสองสามพัว
สองสามหัว
สองสามพัวก็น่าจะได้แล้วไม่น่าทำดินน้ำเลยเนาะโอ้
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ต้องมีของว่ะ
เฮ้ยอย่าเลื่อยมาอีกแล้ว
โอ้ยได้เห็ดเยอะเลย
โอ้สุดจริง
ไป
KCC
เอาเลยตักมาเลยพัวหน่อย
ไปบอกไอ้ยี่สิ
ฉันเห็นละโงกแดงเลยปลาเลย
ใส่สามพัวจบเลย
ปลาเขาบ่
เออปลาที่เขาซื้อน่ะ
น่าไปนะสุด
มันได้แล้วล่ะโอ้
ป่ามันขนาดนั้น
นี่ FC
ไม่ได้
กว้างขวาง
ไอ้กี้อย่าไปแล้วล่ะ
นี่ปูนมันเริ่มคายน้ำแล้วนี่
ไปแล้ว อย่าไปอย่าไปเลยก่อน
หึใส่ไหมหรือว่าไม่ใส่
ใส่มาอีกสาม
ก็ไปเลยก่อนคุณ
สองก็ได้
ขอสองก่อน
เดี๋ยวก็ได้
โรยโรยโรยทั่วๆเลย
เลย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 แปะแปะ
เออไม่รู้มาเลย
โรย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 
พอไหม
อีกหนึ่งอีกสองพอ พอเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะพอแล้วมั้ง
เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ
ใส่ขึ้นนิดนึง
พอแล้วใส่เยอะแล้ว เมื่อกี้ผมเติมไปเยอะแล้ว
ทรายเป็นสีน้ำตาลอย่างยิ่งนี่เต็ม
แล้วโอเคงั้นนี่นะ
กระบะ
FC ถ้าไม่ได้ผมนี่คือแย่ใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยแย่หรอก
ผมไม่ได้ทำหน้าที่คือผมแย่แน่เลย
เออได้พอดีกูก็ได้ เอาเลย
เอาเลยเหรอ มันยังไม่เข้ากันนะ
เสร็จแล้ว
โอเคครับ FC ก็
พอแล้วภาษาโอเค
ได้แล้ว
นะยืมเงินออกสื่อนะนะครั้งแรกไม่มีใครทำนะ FC อันนี้ทำ
มีปลาโชว์คนเดียว
เออ
อีกแล้วทำกันจ้า
ส่วนใหญ่เวลาเขายืมเงินเขาจะมาแบบลับๆอืม
อ่าไม่เอาละถ่ายทำไมคนรอนดี.